สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สู่หม่องสู่บ่อนนำเด้อจ้า มื้อนี้ <laughs> สี่พ่อลูก สิพามากิน
พามากินยังมื้อนี้ แซ่บๆครับมื้อนี้
ปิ้ง
ปิ้งซี่โครงหมูครับ
ตำ
ได้มาข้างหนึ่งใส่กับตำบักถั่วครับอย่ายกไก่พี่น้องเฮาหลายมันสิดีดตาท่านผู้ชม
มัก
โอ้ย แซ่บๆครับมื้อนี้ตำบักถั่ว
ข้าว
จานใหญ่ๆอันนี้ซี่โครงหมูย่างครับเบิ่ง พอดำย่างเองครับนี่ พูดนะทางนี้ก็ได้เหลืองอมเชื่อมครับ
<laughs>
ถ่านอ่อนๆไฟอ่อนๆครับพูดลาวหรือพูดไทยก็ได้
พูดลาว
อันนี้ ก็มีครับ ใหญ่ๆข้างหนึ่งแล้วได้ครับเด้อมื้อนี้เบิ่งอัดระเบิดไว้ก่อนอ้าว
<laughs>
แซ่บๆครับ
พ่อดำ
อ้าวคนจอย อ้าวคนวุ้น
อย่านะเกมสามเลยนะ
<laughs> พ่อดำ พ่อดำ มีหยังสิบอกนำ
ว่าอย่างอีก
แต่พ่อดำห้ามเครียด
อืม
ห้ามจ่ม
แซ่บๆครับบาดนี้
จอย
น้องวุ้น <laughs> น้องวุ้นกินเป็นตาแซ่บเนาะ
อยู่แล้ว
จิบเขานะ ตำกวงก็ต้องมีจิบเขานะแม่ สวดติ๊บเลยครับติ๊บเขาใหญ่ๆ เอา ระเบิด กินเพื่อ FC เฮาเพิ่นละเอาเฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบเฮึบเฮึบ
พี่น้องคือถอดระเบิดหลายหลาย
น้อยบ่ว่าแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้มาครับ ว่างเอาเฮ้ย ตำบักถั่วเฮา ตำบักถั่วสูตรฝีมือแม่นก ซี่โครงหมูย่าง สูตรฝีมือพ่อดำ
อ้ายมีบ่
รมควันหอม
กินเพื่อพี่เพื่อน้องนำเด้อพี่น้องอาจจะหิวนำก็ได้ โอเคบ่น้องกันบ่ได้มานำหมู่หลายมื้ออะ
อันนี้ปั่นข้าวไผอะ
เอาเลย ประหยัดแฮนครับมื้อนี้
ท้องห้อง ท้องไปห้อง
ทั้งกินทั้งหองท้องเพิ่นก็ได้ แซ่บๆ4คนครับมื้อนี้
น้องกันไปลักเติมมา แซ่บเนาะ
แซ่บๆกินข้าวแลงนำกัน ขี่ม้าครับครับครับ บ่แม่นแนวอื่นครับเพิ่นได้ขี่ม้าพ่อดำเฮิบเฮิบเฮิบ <laughs> หมาพาไปแล่นเฮิบ เอาเฮิบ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 
พ่อดำเก่งน้องอ่ะ
เราอยากขี่ม้าแล้วว่ะ พ่อ
อยากขี่ม้า
ดำว่าพ่อดำสิเป็นม้าให้ว่ะ
อยากขี่ม้า อยากขี่ม้า
ถ้าน้องกันอยากขี่ม้า
อยากขี่ม้า
พ่อดำก็สิเป็นให้แม่นบ่
มา
พอเราอยากไป
อืม
พอเราอยากขี่ม้า บอกค่ะ
พ่อดำเบิดหลายอันแล้ว
เนื้อเลยครับ บ่แม่นซี่โครงมีแต่กระดูกนะครับมีแต่เนื้อ เอามาอีกนะ มันตกแฟม
ตัวใหญ่จนออกกล้อง ตัวหนูใหญ่แต่หนาหน่อย มาเบิ่งตัวจริงเอาโลด เนาะบ่ดำเนาะ
ว่า
หนูน่ะ ตัวใหญ่แต่หนาหน่อย
น้องวุ่นตัวจริงนะตัวจริงบ่ต้องตก
ทำ
ทับทิมกรอบ
แฮนอีก แฮนเบิด
อืม
ท้องน้องกัน
สองรอบแล้วได้ มันเป็นตาตลกกว่านะ
เข้าลงไปอย่าให้มันห้อง
พ่อดำ
เบิ่งจริงฮะ คนจอยนี่นะครับผลจากการบ่กินข้าวมันสิบ่มีแฮง
เนื้อเน้นๆ
พุ่นน่ะ เอา ให้มันอ้วนมื้อนี้แหละครับ
ตัวยังครับ
ครับผม
นี่แมว
เอาอิ่มบ่ได้ เอามานำกัน เราต้องเอาให้มันเบิด
ไป
<laughs> สู้ตาย
<laughs> โอ้เออว่าคือกินเก่งแท้วะ
แฮนไผแฮนมัน
ของกันตัวไง
ไผ
พ่อดำคือมักเสียบเนาะ
ไผ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขายไปค่ะ
บ่ต้องญาติกัน เต็มติ๊บเขาเฮา <laughs> ตำถั่วลงไป บ้า
กินซุ่มกันมันละแซ่บแท้
กินรัดแรงมันละคักแท้เนาะ
สรุป
อืม โห จวดจัดเลย
ผัดบึ่มบ่
เนื้อเอา งุน
ครับหมอ
ตอนนี้ก็ยังบักใหญ่ นี่ อย่าให้มันได้จอยครับ เกิดมาชาติเดียว <laughs> กินได้กินไปเพิ่นว่า เอ้า
เกือบแมน
พันตายบ่ <laughs> โอ้ยพี่ครับ
เกือบแมนตก
พรีเมียมพรีเมียมฮะ โอ้โหมีคออีก โอ้ ฮึบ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 
นี่แหละเนาะ
อ๋อ
คนมันกินแซ่บ
แซ่บ เอาตอนนี้ก็ได้วะ ไขมันล้วนๆเลย
โดบุมบุม
ปากแหลปากมุมเลยเพิ่น
กินปากเด็ก
ครับถั่วคำยังไง
คนที่กินปากมุมที่สุดก็คือน้องกัน
อยากกินตำบักหุ่ง
จัดให้
พอดำกินอ่างนอกแน่ๆเลย ของแท้นี่นะของแท้ รอบนี้นะไปของแท้
ครับเล็บมือแพนแขนลอยรุดตีนรุดมือ
หลุดไปดาวอังคารเลย
บ่เป็นหยัง เอาไหม นี่ ข้าวเหนียวบ่ฮ้อน
แต่กระแซ่บ
แซ่บ เข้ากันว่ามันปีกับคุย
ยังไง
โอ้ยตำบักถั่วปิ้งหมูเนาะ
เกิดมายังไม่เคยกินปิ่งมาเลย
น้องบุญอยากซิมละสิ
สงสัยยากอยู่
<laughs> เป็นจะแซ่บ
ได้ดูไผดูมัน บ่ปากบ่ติงพี่น้องว่ะ <laughs> คือปลาก็บ่ได้ครับยันต้องการกินเบิดปลา เรากินเบิดปลาพอดำเด้อ
เพราะเรามาหนองกันน้ำหนักทำไหน
10 ขีด
หืม
โนนว่า19ขึ้นละ
อย่าส่วนพ่อดำคุยหลาย
เศร้าแล้ว
พ่อดำสิกินข้าวแล้ว
24
กับชี
นั่นเกือบแม่น มันมืนอ่ะ
เอาติดมานำใส่รถครับ
เบิ่ง ยังบ่หลุดเลย มันเหมือนอะไรใส่
อืม
เป๊ะ
อ่ะ เอาเข้าบ่ เนื้อหลายๆท่ะ หั่นเบิดเลย
คนของกันน่ะเนาะ
มันจะแสบล่ะ
เอิ้นพี่น้องแหน่
ใช่ป่ะ ให้พลังให้ได้กินดีกว่า
น้องเอิ้นพี่น้องตู้น้องกัน
อยากให้พ่อดำพาไปไสเบ็ดเดะ
จัดให้ครับ ไทเบส <laughs> 3 ปีแล้วพี่น้องที่คอปลาเผามากก็ใจเย็นครับยังสิไปใส่เบ็ดอยู่ <laughs>
อีกนานแหน่
แซ่บๆอยู่สวนปาล์มเพิ่นมื้อนี้ ขอบคุณ
แต่เขาบ่ให้
มันแซ่บปานนั้นติ
เดี๋ยวข้างนี้ใช่ของคุณครับของคุณที่เบิดล่ะ
บ่เป็นหยัง
มาคนละข้างไปบ่
อืม
แต่นาง
อิ่ม <laughs>
อิ่ม
น้องวุ้นบ่จักอันแล้ว
แต่เนี่ยคุยผู้บ่าวอยู่อะ
อืม
บอม
อืม
อืม
ยังพันเบิดเลย
ยุบขึ้นมากิน
โอ้ล่ะ
น่ะมันทันเบิดเลยน่ะ โอ้
เฮ้ย
ใครกินเบิดหลาย
เศร้าเศร้าเศร้าน้องกันมาตกพื้นเหรอ
หมดพื้นแล้ว
อืม
อิ่มบ่ คุณ คนอิ่มเลยตบตีนตบมือเลยบัด เฮึบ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 
ตบตีน
อ้าวเฮึบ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  อารมณ์ดีแน่น้อยครับมื้อนี้ ฟ้าหลังฝน
หน้ามุมมื้อล่ะ อิหยัง
นอนน้องน้ำมุม แห่นจะน้ำมุมเนาะ พี่หลายคักเนาะ บ่งามก็พี่บายบ่ พี่วายแห่งมุมมึงเนี่ยพุ่น อันบ่แม่นว่าขาวแห้งนะครับมื้อนี้เพิ่นนั่งถือข้างแสงมันอันนั้นนะมันบ่ย้อนแสงมันก็เลยขาวครับ
เอ้ยไว้ เขากินนะ
แท้จริงก็ดำคือเก่าหั่นน่ะ เอาแซ่บๆบัดนี้ ฝากพี่ตอนน้องเฮา พี่น้องท่านใดอยากได้ไข่ครับ ทักเข้ามาหาน้องวุฒิน้องวายได้เด้อครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เอื้อวายตอบ สิบ่ได้ดอกเนาะ
ทักทายกันเข้ามาครับคุยกันอยากได้หอยพ่อดำก็หาให้ได้ครับหอยเดือพ่อดำก็ไปส่งหลายเจ้าได้มื้อนี้
อื
หอยเดือแน่แคบหมูชะลอยอีกเลยครับตอนนี้
ม
<laughs> ทาแหน่จักหน่อยแล้วก็ทางไข่ไก่ครับไข่ไก่นี่มีเอ้ยบ่เป็นไข่ไก่ไข่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
เป็ด ไข่เป็ดไข่ห่างหั่งพี่น้องเอ้ยเอาทักทายกันเข้ามาครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันคะแนนแต่พี่น้องขึ้นฮอดคิดถึงอัน
อุ้ย
คลิปครับอันลงเวลา 5:30 นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เฮ็ดคู่มือลงคู่มือครับคันมื้อใดบ่เห็นนะพี่น้องก็พยายามพิมพ์เข้าไปคำว่า
นี่นี่นี่
ฮักนก ชาแนลเพจจริงนำแน่เด้อครับเด้อค้นหาให้แน่เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
อืม
เช็คเช็คเช็ค
คู่มือคู่มือบางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยช่วงนี้บ่ค่อยเห็นเด้อพ่อดำเด้อว่าซั่น ช่วงนี้ พวกนี้เพจอยากปิดกันครับฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ มื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ
เอาอยู่อีก
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับเฮิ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 บ
ขี่มาอีกขี่มาอีก ขี่มาอีกขี่มาอีก
เอา บ่ร่ำบ่รวยกะอย่าเจ็บอย่าจนครับ เอา เดี๋ยวสิพามาขี่อยู่เฮือนเด้อ
เล่นคนเดียว
เดี๋ยวนี่เฮาปิดกล้องนี่เดี๋ยวขี่ม้ามกันเลย
อึบ
เอาโอเคครับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับบ่ว่าสิเข้ามาแต่เฮิงแล้วหรือว่าเข้ามาหลัง
มันแต่วิ่งวิ่ง
พอดำว่าสิพาน้องวุ้นน้องวายไปใส่เบ็ดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมันสิคือบ่ครับ
2 ปีแน่ๆเลย
อื้อหือ
เอา
8 ปี
ตักตักตัก
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับกินเวลาพี่น้องเฮามาหลายแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ